เมื่อครั้งที่พระพุทธเจ้าประทับที่เชตวัน ก็มีพระรูปหนึ่งไม่ค่อยเชื่อฟังเป็นพระเกเร ไม่ค่อยทำอะไรตามเขา จนกระทั่งครูบาอาจารย์ก็ตักเตือนก็ไม่ฟัง ไปฟ้องพุทธเจ้า พุทธเจ้าตรัสว่าพระรูปนี้ไม่ได้เกเร ไม่ใช่เป็นผู้ดื้อรั้น ไม่ค่อยเป็นผู้ที่เชื่อฟัง แต่ในชาตินี้หาไม่ได้ แม้ในชาติปางก่อนก็ดื้อรั้นเหมือนกัน พระองค์ก็จึงทรงได้ตรัสอดีตนิทานความประพฤติพฤติกรรมของพระรูปนี้ ว่าในอดีตกาลก็มีนิสัยเป็นอย่างนี้ คือในสมัยก่อนโน้นที่เมืองพาราณสี มีฤาษีมากมายอยู่ในป่า ซึ่งพากันหาอาหารและปฏิบัติธรรมอยู่ที่ป่าหิมพานต์นั้น อยู่มาวันหนึ่งฤาษีก็ได้เข้าไปในป่า เมื่อเข้าไปในป่าก็พากันไปป่าลึกเพื่อไปหาผลไม้ เมื่อไปแล้วก็ปรากฏว่าไปเจอกับลูกช้างตัวหนึ่ง ซึ่งแม่มันตายอยู่ ฤาษีตนหนึ่งก็ได้นำลูกช้างนั้นเอามาเลี้ยงไว้ อาจารย์ผู้ที่ดูแลก็บอกว่าช้างเนี่ยมันอันตราย โตขึ้นมันเป็นช้างป่ามันอาจจะฆ่าเราได้ ฤาษีผู้เป็นลูกศิษย์ก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวมันก็เชื่อง อยู่ต่อมาช้างตัวนี้โตขึ้นโตขึ้น ฤาษีก็ไปหาผลไม้ไกลมากขึ้นเพราะความแห้งแล้ง ช้างเมื่อหิวมากก็กลายเป็นช้างป่า ไม่มีความกตัญญู เป็นช้างเกเรพอคนที่เลี้ยงมาถึงก็ทำให้โหดร้าย แล้วก็ทำให้ฆ่าฤาษีคนที่ดูแลช้างนั้นจนกระทั่งตาย ฤาษีเหล่านั้นก็ปลงว่าโอ้อาจารย์เขามีฌานเขาเตือนแล้วก็ไม่ฟังจึงตายด้วยช้างที่ตนเองเลี้ยงมานั่นเอง เหตุนั้นลูกศิษย์ทั้งหลายเนี่ย เมื่อพ่อแม่หรือครูบาอาจารย์อบรมสั่งสอนห้ามปรามอย่างไร เราควรที่จะต้องเชื่อฟังผู้ใหญ่เพราะเขาผ่านโลกมาก่อน รู้ทิศทางต่างๆมามากกว่าเรา ฉะนั้นเราไม่ควรที่จะดื้อรั้น ไม่งั้นเราจะมีอันตรายเจริญพร